สวัสดีครับ พบกับครูพิมดในเพจติวเข้าใน10ทุกหล่อแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ เพิ่งได้รับข่าวสารมาประมาณ 2 นาทีที่แล้วนะครับ จากน้องที่คุยกันเรื่องสอบอยู่เรื่อยๆนี่แหละนะครับ น้องนัทนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับ การประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือนะครับเขาส่งข้อความมาบอกว่านะครับ ให้ไปถึงสนามสอบช่วง 0830 นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะดำเนินการกรรมวิธีตรวจ ATK นะครับ นั่นหมายความว่า ควรจะไปตรวจที่นู่นเลยก็ดีเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เมชัวว่า คือถ้าคนที่ตรวจแล้วสมมติว่าตรวจวันศุกร์หรือว่าตรวจวันเสาร์อย่างเงี้ยนะครับ สามารถนำตัวนี้ไปเลยได้ไหมนะครับ แต่พี่คิดว่าได้นะครับ แต่ว่า อันนี้แจ้งเตือนสำหรับคนที่จะไปตรวจหน้างานนะครับ คนที่จะไปตรวจหน้างานก็คือต้องไปให้เช้าๆเลยนะครับ ก็คือ 0830 เนี่ยก็ต้องถึงแล้วนะครับอันนี้คือประเด็นที่1นะ ประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่2เนี่ยก็คือ หลังจากที่ผู้ปกครองหรือญาติสนิทมิตรสหายไปส่งแล้วเนี่ยนะครับ ญาติสนิทมิตรสหายไปส่งแล้วเนี่ยก็คือให้กลับเลยจะไม่ให้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากป้องกันการชุมนุมหรือว่าการกระจุกตัวของ ประชากรนะครับ เพื่อลดสภาวะโรคระบาดนะครับ ดังนั้นก็ต้อง เคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ในตัวของ การรับส่งนะครับ โอเคนะครับ พี่มีข่าวมาประชาสัมพันธ์เพียงแต่เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ